ทางสายเก่าที่จะพาพวกคุณไปวัดพระธาตุดอยสุเทพด้วยการเดิน สมัยก่อนทรหดยังไง ปัจจุบันก็ยังทรหดอย่างนั้น คลิปนี้เราจะพาทุกๆคนไปเดินหอบด้วยกัน กับเส้นทางพิสูจน์ศรัทธา กับการขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพสายเก่า เส้นทางที่เรากำลังเดินอยู่นี้นะครับ นอกจากจะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่น่าสนใจแล้วนะครับ ยังเป็นการศึกษาประวัติศาสตร์ที่สำคัญอีกด้วย ซึ่งในอดีตนะครับ ชาวบ้านได้ใช้เส้นทางนี้ในการขึ้นไปสักการะวัดพระธาตุดอยสุเทพวรวิหารนะครับ ในวันเพ็ญเดือนแปดเหนือนะครับ วันวิสาขบูชาอันเป็นวันสำคัญของทางพุทธศาสนานะครับ ด้วยความศรัทธาของชาวล้านนาที่มีต่อพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำคู่บ้านคู่เมืองของเมืองเชียงใหม่นะครับ จึงเกิดเป็นประเพณีเดินขึ้นดอยสุเทพ เพื่อไปไหว้สักการะพระธาตุนับแต่นั้นมาครับ เส้นทางนี้จึงถือเป็นเส้นทางสำคัญต่อประเพณีที่สืบต่อกันมาครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ยังย้ำเตือนให้คนรุ่นหลังได้เห็นถึงความศรัทธาอันแรงกล้าต่อพุทธศาสนาของบรรพชนนั่นเองครับ
ต้อง ค่อยๆเดินนะครับ แบบว่า ถ้าเดินเร็วเกินไปเนี่ย น่องแข้งขาไม่ได้วอร์มมาเนี่ย ตะคริวได้นะครับ เป็นไงล่ะ โคตรเหนื่อย ปากซีดหมดแล้วดูดิ โห ไม่น่าเลย ไม่น่าพาตัวเองมาเลย นะ เหนื่อยมาก ดูทางขึ้นไป โอเค ผมว่าจุดสำคัญมันน่าจะอยู่ที่ไอ้ที่คาดอกผมนั่นแหละ มันทำให้เหนื่อย เหนื่อยจริงๆ พอถอดออกแล้วโล่งเลยคุณ โอเค พักนานแล้ว เดี๋ยวไปกันต่อ ครั้งแรกจริงๆที่แบบมาเดินเส้นตรงเนี้ย แล้วเพิ่งรู้ด้วยว่ามี แล้วเพิ่งรู้ด้วย แล้วก็เพิ่งรู้ด้วยว่าเขามาวิ่งเทรลกันที่นี่ โอเค ทีมนี้อาจจะเป็น คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปแรกก็ได้ที่แบบ เทรลจริง เทรลกึ่งเทรล เออ ก็เดินป่าแหละ โอเคครับ ไปกันต่อ ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบ adventure advance ต้องลุยๆเงี้ย เส้นทางนี้เหมาะเลยนะ แต่ถ้า อยากไปกราบไหว้พระธาตุสบายๆ ขึ้นรถดีกว่า ไป ฮ่า ถึงแล้วนะ อุ้ย อุ้ย ลื่น ลื่น ลงจุดเมื่อกี้ โคตรลื่นเลย โอ้ย เช่ ถึงแล้วนะ ถือว่าพลาดแล้ว โคตรเหนื่อย โคตรเหนื่อยจริง ตั้งแต่เดินมานี่ผมพูดโคตรเหนื่อยไปกี่รอบแล้วเนี่ย
วัดผาลาดเป็นวัดที่คุณจะต้องเจอในระหว่างทาง วัดผาลาดนั้นตั้งอยู่ในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เป็นวัดเก่าแก่และมีประวัติศาสตร์ยาวนานมามากกว่า ห้าร้อย ปี สร้างขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้ากือนามหาราช เพื่อเป็นอนุสรณ์ในการเสี่ยงทายสถานที่สำหรับประดิษฐานพระบรมธาตุ แม้ว่าจะเคยถูกปล่อยให้รกร้าง แต่ก็ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์จนกลายมาเป็นวัดและสถานที่ปฏิบัติธรรมจนถึงปัจจุบัน คำว่าวัดผาลาดนะครับ ได้มาจากคำว่าพะเลิดในภาษาถิ่นนั่นเองนะครับ ซึ่งแปลว่ามื่นหรือลื่นนั่นเองนะ เนื่องจากผู้คนและช้างนะครับ ที่เดินผ่านลำธารหรือน้ำตกบริเวณนี้เนี่ย มักจะเกิดการลื่นล้มอยู่บ่อยครั้งครับ ก็เลยให้ชื่อว่าวัดผาเลิดนั่นเองนะครับ ต่อมาก็เรียกเพี้ยนไปเรื่อยๆนะครับ จนมาเป็นวัดผาลาดนั่นเอง อืม สระเอิดกับสระอาด มาเป็นผาลาดได้ไงวะ และผมก็ต้องยอมรับเลยว่าในวันนี้ร่างกายของผมมันไม่พร้อมจริงๆครับ มันมีทั้งอุปสรรคในเรื่องของผมมีอาการปวดท้อง ท้องร่วง แล้วก็หายใจไม่ทันครับ ซึ่งมันน่าจะเกินขีดจำกัดของร่างกายผมในตอนนี้ ดังนั้นเส้นทางนี้จึงไม่เหมาะกับผมในตอนนี้ครับ ผมจึงขอเวลากลับไปเพื่อฟิตร่างกายเรียกความฟิตของตัวเองก่อน แล้วผมก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
มาแล้วทุกคน รอบสอง รอบนี้ เราไม่ได้มาแค่ตัวเปล่าๆนะครับ เรามาพร้อมกับนี่ครับ <laughs> นี่ คุณเปรมานะ ส่วนใหญ่ผมเห็นคนที่ใช้กันส่วนใหญ่ก็จะเป็นหงทอง ไม่ใช่ หงไทยนะครับนะ เออ แต่เนี่ยผมใช้เป็นคุณเปรมา โอ้โห โคตรดี ต้องเรียกว่ากลิ่นแรง กลิ่นแบบดมแล้วสดชื่นนะนะ อันนี้เราก็มาแก้กันรอบสองนะครับ เพราะว่ารอบแรกเนี่ย แรงหดแรงหายนะครับ ไปแบบว่าอารมณ์ยังไง แบบขึ้นไปได้กลางทางก็แบบโอ้โหหน้ามืดครับ หน้ามืด แต่จริงๆผมว่ามันน่าจะเป็นเบลท์ที่ผมคาดเอาไว้ติดกล้องอะไร ไอตัวนั้นอะแบบทำให้แรงหายนะฮะ แล้วก็หายไป วันนี้ก็เป็นวันที่สองที่ผมมา เพราะว่า หลังจากที่มาถ่ายคลิปแรกนะครับ ก็เฟลไปถูกไหม แล้วก็ ก็เลยมารอบสอง รอบสองก็คือรอบนี้ครับ เว้นไปหนึ่งวัน วันที่ผมไม่มานะบอกเลยว่าไข้จับครับ เออ ไข้จับ แล้วก็ เป็นท้องร่วงนะ มีอาการหลายอย่างมากเลย ตอนนี้ก็ยังไม่หายดีนะครับ แต่ก็ ผมว่าไหวแหละ ไหว ครั้งที่แล้วน่าจะแบบว่า โดนตัดกำลังไปเพราะไอ้สายเบลคาดอกกันแหละ นะ แล้วก็ มารอบนี้เราก็มาพร้อมกับ คุณเปรมา ดังนั้น สบายครับ ชิวๆ โอเค ไปต่อครับ นี่ ปากซีดอีกแล้ว โคตรเหนื่อย รอบแรกกับรอบสอง ไม่ต่างกันเลยครับ แต่ดีหน่อยว่าผมเพิ่งมาหยุดพักตรงนี้ เออ ความเหนื่อย ยังคงเหมือนเดิม คุณเปมาครับช่วยได้เยอะ หอมฉุย ถึงวัดพระธาตุแล้ว บอกเลยว่าหูอื้อ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะซัก เดี๋ยวเราจะพักกันสักแป๊บ เริ่มพูดไม่ถูกละ เหนื่อยจัด โอเค ชัดละ โอเค ต่อไปเราจะ ไปทางนี้กันต่อ นี่ ทางไปต่อของเราคือทางนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปวัดพระธาตุดอยสุเทพกัน โดย เส้นทางตรงนี้ ลุยฮะ เออต้องบอกว่าอันนี้ไม่เคยยังยังไม่เคยเดินไปนะผมก็จะ ถ่ายแบบไม่ใช่ ต้องเรียกว่าไม่ใช่ทำแบบละกันเนาะอุ้ย อ๋อเพิ่งเห็นตรงนี้มีน้ำตก อ๋อนี่ไง นี่ก็เป็นพญานาคนะ เออ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปทางนี้นะ ชึบ ชึบ นี่ ก็จะ มาโผล่ ทางนี้นะทุกคน ส่วนทางนี้ก็น่าจะ สักพักใหญ่ๆเลยแหละครับเพราะว่า เป็นทางแบบ เป็นทางแบบ ดูดิ โอ้ กลัวตัวเองมาเหนื่อยแล้ว โอเค โอเค เดี๋ยวตรงนี้ ด้วยพูดไม่ถูกเลยเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นไทม์แลปนะ ฝนจะตกละ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายอัดต่อเลยครับ เหนื่อยมาก โอ้ ดีนะรอบแรกไม่ตัดสินใจมา โอ้โห ดู ดูทางขึ้นสิครับ อ้าว โอ้ไม่มีแรง โอ้ยโอ้ยโอ้ยสองตัวสองตัวโอ้โห ยุง เกาะไม่หลุดเลย ไป จะถึงแล้ว ดู แสง We are the champion ว้าว You so strong. Oh. Thank you. โอเค ลุยต่อ ตอนนี้ก็ เดิน ให้ขึ้นไปถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพเนาะ แล้วก็ น่าจะ ไม่ได้ไหว้หรือจะไหว้ดี แต่ยังไงขาลงเราก็ต้องนั่งรถแดงกลับอยู่แล้ว นะ ครับ
ร้านจอดหลัง
อย่างก็ครับ
ลงล่างไหม
ลงล่างครับ
ครับคันคันหน้านะคันที่จอดนั่นน่ะ
อ๋อกันพุ่นกับครับ
นั่นนะครับผมครับ
อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวก็ รอคนเพิ่มอีก น่าจะไม่ได้ไปไหว้แล้วนะ อืม พอเดี๋ยว ที่จริงมันมีรอบแหละ เออ
สุดท้ายยังไงก็ต้องไปไหว้อยู่ดีครับ เพราะว่าเราตั้งใจที่จะมาไหว้นะครับ ก็ต้องไหว้ครับ
โอเค เราจะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ เราก็จะเดินขึ้นไป ที่ พระธาตุดอยสุเทพเลย นี่ครับ สวยงามนะครับ นี่ อันนี้เราเดินวนมาจุดเดิมมาแล้วนะ โอเค เรียบร้อย เตรียมตัวกลับ อันนี้จริงๆละ เอ๊ะต้องกลับจริงๆละ เพราะว่า เรามาไหว้วัดพระธาตุเรียบร้อย เรามาไหว้พระธาตุเรียบร้อย บุ้ย พูดไม่ถูกละ เรามาไหว้พระธาตุเรียบร้อย เออ ใครที่มีอาการวิงเวียนศีรษะนะ ก็ใช้ได้ นี่ คุณเปรมา หงทอง เอ้ย หงไทย แดดแรงจัด เจอกันข้างล่างครับ อีกรอบ ตอนแรกว่าจะลงผาละ ตอนแรกว่าจะลงหน้ามอทุกคน ไม่เอาละ ลงผาลาดดีกว่า เดินต่อไปแป๊บเดียว ก็น่าจะถึงจุดจอดรถของเราละ ถ้าเกิดว่าเดินเข้าไปในมอแล้วไปตรง โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหว ไกล ไกลมาก เลือก เลือกลงจุดผาลาดดีกว่า แล้วก็เดินไปนะ โอเคโอเค สำเร็จ เขาวิ่งได้เก่งมาก ผมเน้นเดิน เน้นพัก แต่ก็สำเร็จแล้วครับคุณผู้ชม สุดท้ายก็ขึ้นไปถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพได้ คลิปต่อไป ผมจะพาไปเดินที่ไหน ฝากติดตามด้วยครับ วันนี้ไปก่อนละ เพลียเหลือเกิน